แก๊งวัยรุ่น แก๊งวัยรุ่นยามมื้อเช้า เอาแล้วพี่น้อง อันนี้ก็แก๊งสองสาว ฮะ ช่วงเช้าๆ นะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นสบาย ถามแม่ เป็นจั่งใด หลับดีบ่มื้อคืน แก๊งวัยรุ่น เออ คุยกันแล้วสองแม่ลูก ลูกสาวเว้าเก่ง ถามแม่ เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว แก๊งวัยรุ่น แก๊งวัยรุ่นนะคะ แก๊งวัยรุ่น แก๊งวัยรุ่น เออ ลุ่มพ่อใหญ่อูดละ เอา ท้องกับม่วนคือกัน ท้อง ออกกำลังกายยามเช้า <laughs> โอ้ย เออ อันนี้จ่มอย่างเดียว เออ เสียงนกอีเอี้ยงเว้าแต่เช้าเลย แจ้วแจ้วเลย แจ้วแจ้วให้คุณนาย อยากคุณนายเล่นเป็นหมู่ ตีล่ะ ฮะ อยากคุณนายเล่นเป็นหมู่ เฮ้ย นั่งลงวะ นั่งลง ตัง นั่งลง ออกเด้อ ออกเด้อ เฮ้ย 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 ไปแล้วคุณนายหายเข้าป่าแล้ว เอาแล้วคุณนายหายเข้าป่าแล้ว เกิดอาการแล้วพี่น้อง เอา เออ เอา เออ คุณนายหายเข้าป่าไปแล้ว นายไปใส่วะคุณนาย หาคุณนายแล้ว เอิ้นวะ เอิ้นวะ ตัง คุณนายหายเข้าป่าพี่น้อง เป็นเกิดอาการแล้ว <laughs> ไปใส่คุณนาย เออ คุณนายลี้ป่าแล้ว แก๊งซีมี่เข้าป่าไปแล้ว มิดซีรีเลย กินหญ้าก่อนติ แซ่บบ่ แซ่บบ่ หายมิดซีรีเลย ไปไล่ไก่เขาติ ตัง ตัง เอาแม่นไปไล่ไก่เขาละติ มึง ใส่ความสามารถ เออ เก็บกิน ตังไปใส่ว่าตัง บรรยากาศยามเช้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงอาทิตย์อ่อนๆ ยามเช้า คุณนายหายเข้าป่ามิดซีรีเลย อยู่แล้ว หาแนวกินดีกว่า บ่สนใจแล้วคุณนาย หาแนวกินดีกว่า เป็นหญ้ากับแก้ หญ้ากับแก้แห้งๆ แซ่บหลาย หายมิดซีรีเลยคุณนาย ไปปองใดบุญ แม่นไปไล่ไก่เขาละติ เอา ยื้อเอา เออ ถึงบ่ ถึงบ่ มาแล้ว แจ้งขาจู ไปไล่ไก่เขาติ ฮะ ได้ยินเสียงไก่ฮ้อง อย่าไปไล่ไก่เขาเด้อ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว มาแล้ว